ฮะ ร้อนมากเลยอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ย มันเอื่อนนะเว้ย จังเลยพี่จ๋า ร้อน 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 ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้นะ อากาศก็ร้อนขนาดนี้เพื่อนๆมาหรือยัง เหนียวตัวไปหมดเลย
เฮ้ย ช่วงนี้ไปทำอะไรมา ทำไมดูแปลกตาจัง
ทำไมอ่ะเราดูแปลกไปอ่ะ
ช่วงนี้ดูแบบผิวหมองๆอ่ะ หน้าก็ไม่สดใสเลย คือเรียนหนักนอนไม่หลับหรอ
ก็นิดหน่อยอ่ะคือแบบช่วงนี้เรานอนดึกดูซีรีส์ ก็นอนไม่ค่อยหลับด้วยอ่ะเครียดๆนิดหน่อยก็เลย ค่อนข้างให้สมอง
เฮ้ย เราใช้ครีมตัวหนึ่งอยู่ ดีจริง เราใช้อยู่ดีจริงๆเลยนะ ลองใช้ตัวนี้ดิ
ครีม Moon Light ครีมบำรุงผิวสำหรับกลางคืนที่จะช่วยในเรื่องผิวพรรณความกระจ่างใสให้ดียิ่งขึ้นจากฝุ่นมลพิษและการพักผ่อนที่จะเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งของการมีผิวพรรณที่ดี โดยส่วนประกอบที่สำคัญคือเมลาโทนินที่จะทำให้นอนหลับง่ายขึ้นและมีกลิ่นที่หอมจากคาโมไมล์